สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอกเตอร์ยอดแก้ว แก้วมหิงสา วันนี้จะมาอธิบายข้อสอบเหตุการณ์ปัจจุบันของการสอบท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นผู้ออกข้อสอบ ซึ่งณวันนี้เนี่ยก็มีข่าววงในนะครับว่ามหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยออกข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะข้อสอบเนี่ยอยู่ในห้องที่มีความมั่นคงสูงนะครับเพื่อป้องกันการทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนที่กำลังจะสอบท้องถิ่นในปีนี้นะครับอยากได้แนวข้อสอบนะฮะก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็ตามด้วยชื่อตำแหน่งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเช่นตำแหน่งนักวิชาการศึกษานายช่างนะครับหรือว่าครูผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็กนะครับสามารถพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มดูนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันนะฮะข้อที่หนึ่งครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยแถลงการตั้งเป้าเปิดประเทศภายในกี่วัน กอไก่หนึ่งร้อยวัน ขอไข่หนึ่งร้อยยี่สิบวัน คอควายหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็งองูครับสองร้อยวัน ซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่ปัจจุบันทันเหตุการณ์มากที่สุดแล้ว นะครับในเรื่องของเอ่อการแถลงนโยบายนะครับหรือว่านะการจัดการกับปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อขอไข่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้จะสามารถบริหารจัดการวัคซีนได้แล้วก็เปิดประเทศได้นะครับต่อมาครับเอ่อ ก่อนที่จะไปข้อที่สองเนี้ยนะฮะใครที่ ไม่มีนะครับหนังสือที่เกี่ยวกับข้อสอบแนวบูรพานะฮะแนวมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ย แล้วต้องเป็นคนที่มีเวลาน้อยเท่านั้น นะครับถ้ามีเวลาเยอะไม่ต้องสั่งนะครับ ถ้าคุณอ่านมาเยอะแล้วมีเวลาอยู่แล้วไม่ต้องสั่งเฉพาะคนที่มีเวลาน้อยอ่านหนังสือไม่ทันหรือสอบทั้งนะครูผู้ช่วยสพทสอบทั้งหลายๆตำแหน่งพร้อมกันนะครับสามารถสั่งเล่มนี้ได้นะครับทำมาโดยเฉพาะเลยสำหรับคนมีเวลาน้อยนะครับก็ inbox ด้านล่างได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมาครับข้อที่สองฮะการลงนามในสัญญาจองวัคซีนฮะ จำนวนเท่าใดฮะกอไก่ หนึ่งร้อยจุดห้า ล้านโดส ขอไข่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านโดส คอควาย หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ล้านโดส แล้วก็งูครับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ล้านโดส หลายคนถามว่าอาจารย์เรื่องโควิดเนี่ยจะออกไหมนะครับมันก็มีโอกาสออกข้อสอบนะสำหรับการสอบท้องถิ่นนะครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นหัวใจหลักเลยนะที่จะนะครับต่อสู้กับเชื้อโควิด สิบเก้า เนี้ยนะครับเพราะเนี่ยตามที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยแถลงไว้นะฮะคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อขอไข่ครับ หนึ่งร้อยห้า จุดห้า ล้านโดสนะฮะเพราะเนี่ยจำไว้ว่า หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านโดสนะมีเลขห้า สอง สองตัวนะครับข้างหน้าเป็นหนึ่งศูนย์ข้างหลังเป็นห้าห้าโอเคนะ ต่อมาข้อสามฮะ การเดินหน้าเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนรายใหม่ จำนวนเท่าใด กอไก่ครับสามราย ขอไข่ฮะสี่ราย คอควายเนี่ยห้ารายหรืององูครับหกราย คือในเรื่องของการเจรจานะครับผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ย นะครับตอนนี้นะฮะรัฐบาลก็มีการเปิดการเจรจามากขึ้นนะครับนำเข้าหลายๆยี่ห้อมากขึ้นเพื่อที่จะมีวัคซีนให้มันมากขึ้นแล้วจะได้ไปฉีดนะครับให้กับประชาชนนะได้เร็วขึ้นก็จะได้เปิดประเทศเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะผู้ผลิตวัคซีนนะกี่รายนะครับทั้งหมดเลยที่นะฮะจะมีการเจรจานะครับคำตอบคือข้ององูครับหกราย นะก็ประกอบไปด้วยบริษัทแรกคือไฟเซอร์นะฮะ อ่าสองก็คือจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน สามคือโมเดอร์นานะฮะสี่ก็คือแอสตราเซเนกาห้าชิโนแวคและหกก็คือชิโนฟาร์มนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะเอ่อตอนนี้ที่มีมีการฉีดอยู่ก็คือเอ่อชิโนแวคใช่ไหมฮะกับเอ่อ แอสตราเซเนกานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ติดต่อไว้แล้วนะครับให้ครบทั้งหกรายนะครับ ต่อมาครับข้อสี่ฮะ การเดินหน้านะตามแผนการฉีดวัคซีนเนี่ยในช่วงต้นเดือนตุลาคมจะมีประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยเข็มแรกนะจำนวนเท่าใด กอไก่สามสิบล้านคน ขอไข่สี่สิบล้านคน คอควายห้าสิบล้านคนแล้วก็งองูครับหกสิบล้านคน นะประเทศไทยมีประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณหกสิบเจ็ดล้านคน นะครับเพราะเนี่ยต้นเดือนตุลาก็คือจะเปิดประเทศช่วงนั้นนะครับเพราะว่านับไปเนี่ยนะอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเพราะเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ท้องถิ่นนะฮะอบจต่างๆนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็มีการนะจะซื้อวัคซีนนะครับมาฉีดให้กับประชาชนเนาะในในในท้องถิ่นนั้นเองนะครับก็ได้นะครับหรือถ้าเราเป็นคุณครูเนี่ยฮะก็อย่างเช่นสถานการณ์โควิดเนี่ยนะฮะเปิดเทอมมาไม่ได้กี่วันก็มี นักเรียนใช่ไหมที่ติดโควิดนะครับเป็นคลัสเตอร์โรงเรียนเพราะเนี่ยก็จะต้องเร่งฉีดวัคซีนนะครับให้ควบคุมให้ได้ภายในต้นเดือนตุลาครับต้องมีนะฮะคนหรือประชาชนไทยเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยเข็มแรกเนี่ยเท่าไหร่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควายครับจำนวนห้าสิบล้านคน นะฮะว่าเนี่ยปัจจุบันอาจจะฉีดไปสักประมาณสักสิบล้านสิบห้าล้านแต่ต้องเพิ่มนะครับจำนวนให้ได้ตามเป้านะครับ ต่อมาครับข้อห้า ข้อใดคือพื้นที่นำร่องในการต้อนรับนะเอ่อกลุ่มนักท่องเที่ยว นะครับเนาะชาวต่างชาตินะที่ไม่ต้องมีการกักตัว นะกอไก่ฮะพื้นที่จะในภูเก็ตนะครับขอไก่คือพัทยาคอควายคือเชียงใหม่แล้วก็งองูเกาะพะงัน คือ เนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะสถานการณ์โควิดเนี่ยนะฮะรัฐบาลบอกว่ามันค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับก็จะมีการเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้าพอแล้วเนี่ยเขาก็เลยจัดพื้นที่นำร่องนะครับว่าต่อไปเนี้ยนะชาวต่างชาตินะครับเนาะเข้ามาเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องกักตัวนะครับเพราะว่าอาจจะมีแบบใบเขาเรียกพาสวัคซีนที่เป็นพาสปอร์ตนะฮะฉีดมาแล้วเนี่ยก็เข้ามาเที่ยวในไทยได้เลยแต่ตอนนี้เขาจะทำเป็นพื้นที่นำร่องก่อนยังไม่ใช้ทั่วประเทศนะประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเพราะเนี่ยภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่เกาะพะงันพื้นที่ไหนครับเป็นพื้นที่นำร่อง คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อนี้ก็ ตอบข้ออ่า กอไก่ฮะเป็นภูเก็ตนะครับจะมีคำว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับคำว่าแซนด์บ็อกซ์ก็คือไม่ต้องมีการกักตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นความรู้เหตุการณ์ปัจจุบันที่เราควรทราบ ต่อมาครับข้อหกฮะนี่ล่าสุดเลยฮะสบคครับคลายล็อกดาวน์ทุกพื้นที่นั่งกินในร้านอาหารได้ถึงกี่โมง กอไก่ฮะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาขอไข่ยี่สิบสองนาฬิกา คอควายยี่สิบสามนาฬิกาและงองูครับยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเที่ยงคืน คือตอนนี้เขาก็แบ่งพื้นที่แบบใหม่แล้วนะฮะก็คือสีแดงเข้มนะสีแดงสีส้มนะต่างๆทีนี้เขาบอกว่าทุกพื้นที่เลยครับไม่ว่าจะสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถนั่งทานในร้านอาหารได้แล้วนะครับก็แปลว่ากิจการร้านอาหารเนี่ยสามารถเปิดทำการได้แล้วนะครับแต่นั่งได้ถึงกี่โมง นะคือปกติเนี่ยนั่งได้ทั้งวันอ่ะใช่ไหมทั้งวันทั้งคืนถ้าเป็นร้านอาหารนะแต่ถ้าเป็นแบบเอ่อพวกผับพวกบาร์ก็โอเคก็ปิดตามเวลาแต่ไม่พูดถึงร้านอาหารนะฮะ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหรือปิดเที่ยงคืนคำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อคอควายฮะยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่าห้าทุ่ม นะครับ ต่อมาข้อเจ็ดฮะในปัจจุบันนะครับพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้มมีกี่จังหวัด กอไก่ฮะสองจังหวัดขอไข่ครับสามจังหวัด คอควายสี่จังหวัดแล้วก็งองูห้าจังหวัด คือสีแดงเข้มเนี่ยนะครับมาก็คือว่าควบคุมสูงสุดนะฮะอย่างเช่นกรุงเทพมหานครหรือกทมเนี่ยนะครับก็เป็นสีแดงเข้มทีเนี้ยเนื่องจากว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับตามที่รัฐบาลบอกเนี่ยเขาก็มีการปรับลดลงนะครับจังหวัดสีแดงเข้มนะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะข้อนี้ก็ตอบข้ององูอ่าข้อที่ตอบข้อคอควายฮะอ่าสี่จังหวัดนะครับเนาะก็มีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็สมุทรปราการนะครับเอ่อลดลงมาเหลือสี่ตอนแรกมีห้านะครับแล้วเนี่ยข้อนี้ยืนยันไปครั้งนะแก้เป็นคอควายนะครับ ต่อมาครับข้อแปดฮะในปัจจุบันฮะพื้นที่ควบคุมเฉยๆนะไม่ได้เข้มข้นสูงสุดนะควบคุมเนี่ยที่ป้าเป็นสีแดงเนี่ยกี่จังหวัดกอไก่แปดจังหวัดขอไข่เก้าจังหวัด คอควายสิบจังหวัดงองูสิบเอ็ดจังหวัด อ่าคือพื้นที่ที่แบ่งเป็นสีสีสีเนี่ยฮะคือมันจะได้เรื่องของการจัดสรรวัคซีนนะครับจากส่วนกลางเนี่ยถ้าใครเป็นแดงเข้มหรือใครเป็นแดงเนี่ย นะสีแดงนะครับก็จะได้วัคซีนเยอะกว่าอ่าคนที่แบบหรือว่าพื้นที่ที่มันมันต่ำกว่านี้นะครับผู้ติดเชื้อต่ำกว่านี้นะครับเพราะเนี่ยพื้นที่ควบคุมสีแดงนะครับมีการปรับใหม่คำตอบก็คือข้ององูครับสิบเอ็ดจังหวัดนะครับเพราะเนี่ยเราต้องทราบนะจังหวัดที่เราอยู่นะครับก็เช่นนะจังหวัดแรกคือฉะเชิงเทรานะชลบุรีตรัง นครปฐมปัตตานีเพชรบุรีสงขลาสมุทรสาครสระบุรียะลาแล้วก็นราธิวาสนี่คือสีแดงเฉยๆนะครับ นะนี่คือสีแดงเฉยๆนะครับเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับสิบเอ็ดจังหวัด ต่อมาครับข้อเก้าฮะในปัจจุบันฮะพื้นที่ควบคุมนะครับที่เป็นสีส้มนะมีกี่จังหวัดฮะกอไก่หกจังหวัดขอไข่เจ็ดจังหวัด คอควายแปดจังหวัดแล้วก็งองูเก้าจังหวัด สีส้มเนี่ยนะฮะก็จะมีมาตรการที่น้อยลง นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือถ้าผมจำไม่ผิดนะคืออย่างสีแดงเข้มเนี่ยกิจกรรมรวมตัวไม่ได้เลยหรือได้ห้าสิบคนประมาณนี้นะ พอขยับลงมาใช่ไหมสีแดงเฉยๆเนี่ยอาจจะได้แบบร้อยคนถ้าสีส้มอาจจะเป็นร้อยห้าสิบคนหรือสองร้อยคนแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการมันจะค่อยๆผ่อนปลนไปเรื่อยๆนะครับผ่อนคลายนะฮะเพราะเนี่ยคำตอบข้อนี้ฮะสีส้มสีส้มตอบข้ององูครับเก้าจังหวัด นะลองเช็คนะเราอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับจันทบุรีนะฮะนครศรีธรรมราชประจวบคีรีขันธ์นะครับเอ่อพระนครศรีอยุธยาระนองระยองราชบุรี สระแก้วแล้วก็สมุทรสงครามนี่คือสีส้มนะครับ อ่ะต่อมาครับเอ่อ พื้นที่เฝ้าระวังสูงฮะคือสีเหลือง นะคือต่ำสุดและสีเหลืองมีกี่จังหวัดกอไก่ห้าสิบจังหวัดขอไข่ห้าสิบเอ็ดจังหวัด คอควายห้าสิบสองจังหวัด งองูห้าสิบสามจังหวัด อ่าอันนี้ก็คือสีเหลืองนะครับก็คงไม่ต้องมาไล่ทุกจังหวัดเนาะคำตอบก็คือข้ององูครับห้าสิบสามจังหวัดนะครับก็เป็นพื้นที่นะสีเหลืองนะครับ ทีนี้ต่อมาครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทางการเมืองนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ดูข่าวการเมืองไม่ได้ติดตามเนี่ยต้องตามนะครับ เนาะเพราะอะไรครับพอมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยนะครับเขาสามารถหยิบยกประเด็นการเมืองเนี่ยมาข้อสอบได้เพราะถือว่าเป็นความรอบรู้นะครับที่ข้าราชการเนี่ยจะต้องทราบนะครับข้อที่สิบเอ็ดฮะ ผู้ใดเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กอไก่นายไพบูลย์นิติตะวันขอไข่นายอนุชานาคาสายคอควายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและงองูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล นะครับที่ปัจจุบันนี้นะฮะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องทราบนะฮะเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐนะครับคำตอบที่ถูกต้องฮะก็คือมีการเลือกนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับครั้งล่าสุดเนี้ยคำตอบคือข้ององูครับเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นะครับแล้วก็มีข้อคอควายฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคนะครับแต่เดิมเนี่ยจะไม่ใช่ธรรมนัสนะฮะจะเป็นท่านอื่นนะครับตอนแล้วก็มีนายไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับอันนี้ก็สำหรับพรรครัฐบาลณตอนนี้นะพลังประชารัฐนะครับต่อมาครับข้อสิบสองฮะข้อใดคือมาตรการระยะสั้นฮะภายในหกเดือนครับของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนในช่วงวิกฤตโควิดกอไก่ครับเพิ่มโรงจำนำขอไข่สร้างรายได้คอควายลดรายจ่ายงองูขยายโอกาส ข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนบอกเอ๊ะมันมันใช่วิธีการแก้ปัญหา หนี้สินที่ถูกหรอนะ เอ่อหลายคนดูข่าวมาแล้วนะฮะว่าเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะข้อนี้ตอบข้อกอไก่อะเพิ่มโรงจำนำฮะ เป็นนโยบายที่รัฐบาลชุดนี้ฮะเอามาใช้แก้ปัญหาหนี้สิน นะครับซึ่งหลายๆคนฟังแล้วตกใจนะเขามีแต่นะลดโรงจำนำนะฮะ เพราะโรงจำนำน่ะมันก็คือเอาทรัพย์สินเงินทองไปจำนำเพื่อเอาเงินมาใช้แปลว่าคนมันจนใช่ไหม เพราะเนี่ยก็ไม่รู้นะ ในในระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะการเพิ่มโรงจำนำเนี่ยจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะใช้นโยบายว่าสร้างรายได้นะลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาส นะครับสร้างรายได้คืออะไรคือทำให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้มากขึ้นมีช่องทำมาหากินมากขึ้นนะฮะลดรายจ่ายคืออะไรฮะรายจ่ายเช่นนะครับในเรื่องของเอ่อการไปหาหมอนะฮะค่าหมอค่ายาเนี่ยก็นะมีการนะครับประกันสุขภาพใช่ไหมและขยายโอกาสก็คือเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับสามารถไปกู้ได้นะครับเพื่อเอาเงินมาทำมาหากินเอามาลงทุนได้นะครับแต่อันนี้ก็คือนะเป็นนโยบายปัจจุบันนะฮะเพิ่มโรงจำนำนะครับหรืออีกเรียกอย่างว่าสถานธนานุบาลนะครับต่อมาครับสิบสามฮะโรงเรียนในจังหวัดใดฮะพบผู้ปกครองติดโควิดกอไก่จังหวัดตากครับขอไข่จังหวัดชัยนาทคอควายเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกงองูจังหวัดกำแพงเพชร คือล่าสุดเนี่ยฮะก็คือมีการเปิดเทอมใช่ไหมฮะบางโรงเรียนบางจังหวัดก็ไปเรียนในโรงเรียนนะเขาเรียกเรียน onsite นะบางจังหวัดบางพื้นที่ก็เรียนออนไลน์คือเรียนอยู่กับบ้าน ทีเนี้ยไปพบว่ามีผู้ปกครองเนี่ยติดโควิดแล้วมาส่งลูกตัวเองที่โรงเรียนฮะเพราะว่าจังหวัดนั้นน่ะเปิดเรียนแบบ onsite คือไปเรียนจริงๆที่โรงเรียนเลย เพราะเนี่ยเขาก็เลยต้องปิดโรงเรียนทั้งหมดในจังหวัดนั้นนะครับเนาะเพื่อป้องกันว่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นนะสำหรับคลัสเตอร์โรงเรียนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะฮะข้อนี้ก็ตอบข้อขอไข่ฮะเป็นจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังยังไม่มีจังหวัดอื่นที่ที่มีการแพร่กระจายเชื้ออย่างอย่างแบบ รุนแรงนะครับเนาะแต่ว่ามีบ้างประปรายนะครับในบางจังหวัดในบางโรงเรียนนะครับต่อมาครับสิบสี่ฮะสถิติผู้ป่วยนะฮะโควิด สิบเก้า เนี่ยในสหราชอาณาจักรนะครับกำลังเป็นขาขึ้นนะฮะในสัปดาห์นี้นะฮะเนื่องจากมีการแพร่ระบาดนะครับอย่างกว้างขวางมากขึ้นของเชื้อกลายพันธุ์ใดนะครับก็มี กอไก่ฮะอัลฟาขอไข่เบต้าคอควายแกมมาแล้วก็งองูเดลต้า คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเรียกเชื้อพวกนี้นะตามประเทศที่พบ ใช่ไหมอย่างเช่นแบบเอ่อของ แอฟริกานะของอินเดีย นะครับต่างๆเขาก็เปลี่ยนชื่อนะครับ คือคือตอนนี้เชื้อมันการกลายพันธุ์มันเยอะนะครับก็มาสู่ตัวล่าสุดนะครับซึ่งก็ มี พูดง่ายๆว่า วัคซีนบางยี่ห้อเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเป็นภูมิคุ้มกัน สำหรับเชื้อนะครับในตัวที่มันใหม่ๆนะครับ เพราะแล้วเนี่ยคำตอบข้อนี้นะฮะก็ตอบข้อ งองูนะครับก็เป็นสายพันธุ์อินเดียนะครับหรือว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับ คือ ชื่อสายพันธุ์นี้นะครับพวกอัลฟาเบต้าเนี้ยแต่คนอยากรู้ว่ามันมายังไงใช่ไหมฮะคือคำพวกนี้ครับเป็นคำที่อยู่ถ้าผมดูมาไม่ผิดนะเป็นคำที่อยู่ในภาษากรีก นะครับเอาเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อไปตรงนี้นะครับ ต่อมาสิบห้าครับโครงการใดเนี่ยที่ได้รับ e-voucher สูงสุด เจ็ดพัน บาทนะครับกอไก่เราชนะขอไข่คนละครึ่งคอควายยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วก็งองูเที่ยวไปด้วยกัน อ่ามันก็จะมีตอนนี้มันก็จะมีโครงการเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับเนาะอย่างเช่นบางคนเนี่ยลงทะเบียนคนละครึ่งใช่ไหมฮะ ก็คือเอ่อรัฐให้ครึ่งนึงเราจ่ายครึ่งนึงนะครับแต่อันนี้เขาถามเกี่ยวกับ e-voucher นะฮะก็คือเหมือนกับว่าเป็นบัตรเงินสดเนี่ยนะฮะจำนวนสูงสุดคือไม่ได้ว่าให้ เจ็ดพัน นะแต่สูงสุดเนี่ยได้ เจ็ดพัน อาจจะได้ สองพัน สามพัน ห้าพัน แล้วแต่ นะครับก็ต้องไปลงทะเบียนหรือเข้าร่วมโครงการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอ่าก็คือโครงการไหนใช่ไหมฮะ คำตอบก็คือข้อคอควายครับเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้ นะจำให้แม่นเลยนะอันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อมาต่อมาเอ่อสิบหกฮะแม่ค้านะฮะสุดช้ำนะฮะเร่งผลิตสินค้าได้ฮะสุดท้ายเจอถามหาใบอนุญาตแล้วก็ต้องเสียค่าปรับนะอาจจะเสียค่าปรับเนาะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็กอไก่ฮะน้ำส้ม ขอไข่น้ำพริกคอควายน้ำปลาร้าแล้วก็งุนน้ำปลาหวาน นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นข่าวทั่วๆไปนะครับคือเป็นเรื่องของเอ่ออย.ใช่ไหมอาหารและยานะครับแล้วก็มีพวกเอ่อเกี่ยวกับภาษีเนาะกรมสรรพสามิตเข้ามาเกี่ยวข้องนะการจัดเก็บภาษีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะสินค้านะที่ออกเป็นข่าวนะครับก็คือข้อ กอไก่นะฮะก็คือน้ำส้มนะครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดนะฮะจากกรณีอุบัติเหตุนะครับรถยนต์สปอร์ตนะยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะรุ่นนะฮะ แซด โฟร์ เนี่ยนะครับเสียหลักนะฮะข้ามเกาะชนถนนเกาะกลางนะฮะแล้วก็ไปชนนะรถยนต์ที่สวนมานะครับยี่ห้อ Suzuki Swift นะฮะซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะสามศพนะครับก็เหตุเกิดบนถนนหลวงนะหมายเลขยี่สิบเอ็ดสายสระบุรีหล่มสักนะฮะซึ่งนะฮะจากข่าวที่เขาเอามาให้เนี่ยเขาถามง่ายๆแล้วว่าเกิดที่จังหวัดใด นะครับซึ่งการถามลักษณะแบบนี้เคยมีนะฮะในอดีตนะครับคือข่าวดังๆเนี่ยเวลาสอบนะครับเขาก็จะเอามาออกแล้วอยู่ดีๆเขาก็จะถามว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเหตุเกิดที่ไหนนะครับถ้าหลายๆคนตามข่าวจะทราบเนาะก็ไก่ฮะสระบุรีขอไข่เมืองเลยขอควายพิษณุโลกหรืององูครับเพชรบูรณ์ คำตอบที่ถูกต้องครับบางคนบอกเอ๊ะถนนสายสระบุรีหล่มสักจะตอบอะไรดีใช่ไหมถ้าหลายคนมีไหวพริบหน่อยก็จะพอเดาได้นะครับคำตอบคือข้ององูฮะเป็นเหตุเกิดในเขตจังหวัดของเพชรบูรณ์นะครับ ต่อมาสิบแปดฮะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับเอ่อเผยนะข้อมูลประกันภัยนะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนยี่ห้อชิโนฟาร์มนะครับคือถ้าเกิดอาการโคม่านะหลังจากฉีดหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินนะครับเอ่อเขาเรียกเงินเยียวยาใช่ไหมฮะโอเคก็ไก่ฮะหนึ่งล้านบาท ขอไข่สองล้านบาทคอควายสามล้านบาทแล้วก็งงูสี่ล้านบาทนะครับถามว่าเอ่อ จะได้รับนะค่าชดเชยเนี่ยนะครับเท่าไหร่ นะ คือเดี๋ยวนี้เวลาฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็จะต้องทำประกัน นะความเสี่ยงไปในตัวเลยนะครับ เอ่อสำหรับชิโนฟาร์มเนี่ยนะก็เป็นราชวิทยาลัยนะจุฬาภรณ์นะครับให้ลงทะเบียนได้แต่ว่าลงในนามหน่วยงานหรือว่าในนามองค์กรแต่ถ้าบุคคลธรรมดาเฉยๆเนี่ยจะจะเอาตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะแล้วเนี่ยคำตอบคือข้อกอไก่ฮะหนึ่งล้านบาทนะถ้าโคม่าเหลือเสียชีวิตนะครับหนึ่งล้านบาทนะสำหรับชิโนฟาร์มนะครับต่อมาครับสิบเก้าครับเปิดเทอมมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับพบว่าโรงเรียนเนี่ยประสบปัญหาการเรียนออนไลน์เนี่ยปัญหาใด นะกอไก่ครับนักเรียนยังขาดอุปกรณ์ ขอไข่ฮะครูรุ่นเก่าเนี่ยสอนออนไลน์ไม่เป็นนะคอควายฮะการเดินทางไปแจกใบงานตามบ้านเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาเนาะหรือว่างองูครับถูกทุกข้อที่กล่าวมาก็คือมีปัญหาทั้งหมดเลยนะครับคำตอบฮะตั้งสติดีๆนะฮะข้อนี้คือตรงนี้เป็นรายงานนะครับของเอ่อเกี่ยวกับผู้ตรวจราชการนะฮะของเกี่ยวกับกระทรวงศึกษาเนี่ยนะครับเรามีการไปตรวจนะครับเราตรวจสอบว่าโอเคมันเป็นยังไงใช่ไหมเรียนออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยคำตอบคือข้อกอไก่ฮะเขาบอกมาอย่างนี้นะออกข่าวว่านักเรียนเนี่ยยังขาดอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นจานดาวเทียมทีวีนะครับหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์นะสมาร์ทโฟนหรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะเนี่ยยังยังมีปัญหาตรงนี้อยู่นะครับและเป็นปัญหาค่อนข้างมากด้วยนะครับ ต่อมาข้อยี่สิบฮะข้อสุดท้ายนะครับกสศฮะก็คือคณะกรรมการที่เกี่ยวกับ <coughs> ความเสมอภาคทางการศึกษานะครับเปิดเผยข้อมูลฮะว่าสิ้นปีนี้เนี่ยนะครับ จะมีเด็กเนี่ยหลุดออกนอกระบบฮะ ประมาณ หกจุดห้า หมื่นคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมาก นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเด็กต้องออกจากโรงเรียน นะ ก็คืออาจจะแบบมีปัญหาต่างๆใช่ไหมฮะ นะครับ สาเหตุเนี่ยเกิดจากข้อใดฮะ ที่ปีนี้เด็กจะหลุดออกจากนอกระบบเยอะมาก กอไก่ฮะโรคซึมเศร้า ขอไข่ท้องในวัยเรียน คอควายติดยาเสพติดให้โทษ หรืององูครับ ผู้ปกครองจนเฉียบพลัน คือคำนี้ก็แปลกๆนะ จนเฉียบพลันเป็นยังไงนะ โอเคนะฮะ คือทั้ง นะกอไก่ขอไข่คอควายงองูเนี่ย ทุกตัวเลือกเนี่ย เป็นเหตุให้เด็กอ่ะหลุดออกนอกระบบการศึกษาได้ทั้งสิ้น ใช่ไหมถ้าเด็กเครียดนะครับ หรือเด็กท้อง หรือเด็กติดยาเสพติดเนี่ยนะ หรือว่าพ่อแม่จนเนี่ยนะฮะ ก็เป็นเหตุให้เด็กเนี่ยต้องไม่เขาเรียกว่าต้องออกไปช่วยแม่ออกจากโรงเรียนน่ะนะไปทำงานหาเงินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะในปีนี้นะครับ มีเด็กที่จะต้องหลุดออกจากนอกระบบเนี่ยถึง หกจุดห้า หมื่นคน นะครับ ก็คือ หกหมื่นห้าพัน คนนั่นแหละ เป็นนะฮะสาเหตุมาจากอะไรนะครับคำตอบคือข้ององูครับ ผู้ปกครองเนี่ยจนเฉียบพลันนะครับ ขยายความเพิ่มนิดนึงคำว่าจนเฉียบพลันเนี่ยนะในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าตกงานนะครับ ตกงานปุ๊บนะทั้งพ่อทั้งแม่นะพี่ป้าน้าอาก็ แย่กันหมดเนี่ยฮะคือไม่สามารถไปหยิบยืมใครหรือว่ามีใครให้ความช่วยเหลือได้นะครับ เพราะเนี่ยก็เป็นเหตุให้ต้อง นะให้เด็กเนี่ยออกจากโรงเรียนด้วยเพื่อมาทำมาหากินหรือว่าเอ่อเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายไม่มีเงินส่งลูกไปโรงเรียนนะครับเพราะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับ โอเคเพราะเนี่ยก็ขออนุญาตสรุปนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันไว้ตรงนี้นะครับซึ่งนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเขา มีวงในนะบอกว่าออกข้อสอบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ควรน่าจะไม่เกินตรงเนี้ย นะครับเนาะในข่าวนะฮะณช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้ามันมากกว่านี้ก็ก็ก็ไม่ออกนะครับโอเคเนาะ